การรับเงินชดเชยเหตุสุดวิสัยที่ประกันสังคมช่วยเหลือโควิดตอนนี้นะคะ 1 ลดเงินสมทบแล้ว 2 ช่วยเหลือกรณี สถานประกอบการที่ราชการสั่งให้หยุด เช่นเชียงใหม่นี่ก็มีสถานประกอบการที่สั่งให้หยุดแล้วใช่ไหมคะ จะได้ 50% ไม่เกิน 90 วันนะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมจะดูแลโดยที่ลูกจ้างนายจ้างไม่ต้องมาที่สำนักงานประกันสังคม ขั้นตอนก็คือนายจ้างเข้าไปกรอกแบบใน e-service ใน www.sso.go.th นะคะ ลูกจ้างนี่จะปริ้นแบบฟอร์ม 2-01/7 ก็คือแบบกรณีขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ลูกจ้างก็จะกรอกรายละเอียดทั้งหมดทั้งที่อยู่เลขที่บัญชี แล้วก็เซ็นชื่อกำกับว่าตัวเองใช้สิทธิ์นะคะ ก็เอาไปยื่นให้แก่นายจ้าง นายจ้างเอาข้อมูลของลูกจ้างทั้งหมดเนี่ยไปกรอกใน e-service พร้อมหนังสือรับรองนะคะว่าหยุดด้วยเหตุใด 1. หยุดด้วยการกักตัว 14 วัน หรือหยุดด้วยการที่ราชการสั่งให้หยุด นะคะ ก็ส่งมาให้ทางสำนักงาน คือลงอะไรในระบบ e-service เรียบร้อยแล้ว ให้ส่งทุกอย่างมาที่ประกันสังคมภายใน 3 วันหลังจากที่ท่านลง e-service เรียบร้อย เพราะว่าลูกจ้างจะต้องส่งสำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก เพราะเราจะไม่จ่ายเงินสด สำเนาบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ต้องเป็นของลูกจ้างเองเท่านั้นนะคะ แล้วนายจ้างจะต้องรับรองว่าลูกจ้างไม่ได้ทำงานและไม่ได้จ่ายค่าจ้าง อันนั้นคือ ประเด็นของ สิทธิที่จะเกิด ต้องไม่มีการทำงาน ต้องไม่มีการจ่ายค่าจ้าง ถึงจะได้รับสิทธิกรณีนี้ ซึ่งกรณีถ้าควอรันทีน 14 วัน ก็จะมีหนังสือรับรองจากแพทย์จากหมอให้ว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ให้ควอรันทีน 14 วัน อันนี้ก็นายจ้างก็แนบมา เข้าไปกรอกใน e-service ว่าเป็นที่ควอรันทีน 14 วัน ก็จะได้ 14 วัน ส่วนประเด็นที่ว่าเงินจะเข้าเมื่อไหร่ เราพยายามทำให้เงินเข้าไป 5 วันทำการ สมมติว่าหยุด 9 วันเนี่ย 5 วันทำการเราจะเข้าให้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมียอดตัดจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยเราจะให้เข้าเดือนละครั้งจนครบ 90 วัน เพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากัน เนื่องจากรอบตัดจ่ายเรากับการที่คุณมายื่นคนละวันมันแตกต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านหยุด 90 วัน ท่านก็จะได้รับ 90 วันไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ 50% นะคะที่เราจ่ายดูแล ถ้าอยู่ในระบบประกันสังคมและอยู่ในเงื่อนไข 1 ราชการประกาศให้หยุดนะคะ เช่น warm up อะไรอย่างนี้นะคะยกตัวอย่างประกาศให้หยุด คุณก็หยุดแล้วในลูกจ้างก็ไม่มาทำงาน อันนี้ท่านสามารถเข้าไปกรอกใน e-form ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดมาที่ประกันสังคม เพราะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือว่าท่านดูสิทธิ์ของท่านให้ดีก่อนว่าครบหรือไม่นายจ้างก่อนที่จะรับรองลูกจ้างมาเนี่ย ว่าครบ 6 เดือนหรือไม่ส่งเงินสมทบครบ 6 เดือนหรือไม่ เอกสารของลูกจ้างถูกต้องหรือไม่ คุณทำตามเงื่อนไขหรือไม่ เช่น 1 ลูกจ้างไม่ได้ทำงาน 2 คุณไม่ได้จ่ายค่าจ้างเลยในช่วงที่ลูกจ้างหยุดนะคะ เพราะว่าถ้าคุณจ่ายค่าจ้างถือว่าลูกจ้างมีรายได้ ไม่ได้ขาดรายได้ เราก็จ่ายกรณีว่างงานไม่ได้นะคะ เพราะนั้นก็ฝากนะคะทั้งนายจ้างลูกจ้าง ประเด็นที่ต้องเข้าใจกันมากที่สุดคือ inbox เข้ามาถาม เจ้าหน้าที่เรามีคนคอยตอบคำถามให้ท่านเสมอนะคะ